เรามาพักที่ไหนกันวันนี้ มาพักที่ Amala Grand Bleu Resort นะคะ ชื่อกลองเบอร์ อันนี้เดาเอาเองนะ แต่ไม่ได้ถามน้องเขาลืมถาม เจ้าของน่าจะเป็นคนฝรั่งเศสแน่ๆเลย ที่เลือกมาที่นี่เพราะว่าสีลองเข้ามาในห้องแล้วจะรู้ว่าสีมันจะแตกต่างกับที่เราไปพักมาเอาเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ มองไปรอบๆก่อนก็ได้ค่ะ โทนสีมันจะขาวๆดูสะอาดตา แล้วก็ตัดกับอะไรอะสีฟ้าเลือกมาเพราะสีจริงๆเพราะรู้สึกว่าสีแบบสวยดี เข้ามาก็ว้าวนิดนึง ความกว้างของมันนะคะ มันแบ่งเป็น2ห้องนะ โซนนี้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนแบบโซนครัวเลยอะเรียกว่าเป็นโซนครัวเลยดีกว่า โต๊ะมีโต๊ะกินข้าวแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วก็โซนโต๊ะรับแขกสีขาวดูสะอาดตามากๆเลยนะคะ ด้านขวามือจะเป็นโซนห้องน้ำกับโซนห้องนอน แล้วข้างหลังก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวห้องที่จองคือ Grand Suite ขอโทษ Grand Sea View Pool Suite พูดชื่อห้องผิดประจำเลย ไปพักหลายที่แล้วบางทีมึน สังเกตว่ามองออกไปสวยงามมากวิว นะคะสระว่ายน้ำก็โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูสระว่ายน้ำกัน เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า โซนที่เป็นห้องครัวก่อนเลยนะคะ เข้ามาแล้วว้าวมากเลยกับโรงแรมระดับ 3 ดาว คือจะบอกว่าสภาพห้องแบบนี้นะมันเหมาะกับการมาเป็นกรุ๊ปเนาะ มาเป็นกลุ่มอะมาเป็นครอบครัว แล้วก็คือจริงๆเขามีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไอเตาปิ้งย่าง เตาย่างบาร์บีคิว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวมากับเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเช่าไอเตาบาร์บีคิว แล้วก็ไปซื้อของสดมา อันนั้นน่าจะฟินมากๆเลย มากัน2คนแบบนี้รู้สึกมันใหญ่ไปนิด แล้วพอมีครัวแบบนี้เราก็ไม่ได้มีของสดอะไรมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเค คือเข้ามาก็ว้าวเลยกับระดับ 3 ดาวครึ่งนะคะ ก็คือมีอะไรให้ มีไมโครเวฟให้นะ มีตัวซิงค์ล้างจาน มีชุดจานชาม มีอุปกรณ์ครัวเล็กๆ แล้วก็มินิบาร์ด้านบน แก้วที่ให้ ถ้วยที่ให้นี่ก็เทียบระดับ 4-5 ดาวได้เลยนะ แม้กระทั่งกาต้มน้ำร้อนก็ใช้ของยี่ห้อดีนะ Electrolux นะคะ น้ำดื่มฟรีมีให้ 2 ขวด มีตัวขนม มีมาม่าอะไรให้ด้วยแต่นี้ขำนิดนึง มีมาม่าให้ อาจจะเป็นเพราะว่าคืออยากบอกว่าทางขึ้นที่นี่น่ากลัวมาก ใครขับรถไม่แข็งอ่ะ จิตอ่อนนี่อาจจะลำบากนิดนึงนะ ต้องขับรถแข็งนิดนึง มันน่ากลัวจริงๆ มันชันแบบชันๆอ่ะ แล้วต้องมารุมหาที่จอดรถเอาเอง เพราะว่าจริงๆแล้วโซนตึกเนี่ยที่เราพักอ่ะเขาซ่อมอยู่ด้านล่างซ่อม เปิดให้เฉพาะชั้นบนนะคะ ตามเข้ามาดูในห้องน้ำกันดีกว่า บอกแล้วเรามาเพราะสี ดูสีอ่างน้ำสิ <laughs> มันช่างยั่วยวนใจให้มาจริงๆเลย คือธีมสีนี่ชอบมากเลยที่นี่นะคะ เขาก็จะมีอ่างล้างมือให้2โซนเลย ด้วยความที่มันกว้างแล้วคิดว่าคนที่มาพักน่าจะเป็นกรุ๊ปประมาณนี้ ก็เลยน่าจะแบบแบ่งให้มั้ง ผ้าเช็ดตัวก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็2ผืน มีเฉพาะผืนใหญ่กับผืนกลางให้ อ่างก็กระทัดรัดยังไม่ได้ลองเปิดลองใช้เลยนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะสบายอยู่ โซนชักโครกก็จะเป็นโซนด้านนี้ติดกับผนังด้านที่จะเข้าไปในห้องนอนนะคะ ทีนี้เขาให้อะไรเราบ้าง ในระดับนี้เขาก็ให้เราไม่น้อยนะ ก็โอเคอยู่นะคะ แต่เขาให้นี่เรามาแค่ชุดเดียว ใครที่มาเป็นคู่ แล้วลืมแปรงสีฟันอาจต้องใช้ร่วมกันนิดนึง <laughs> ก็ให้เรามาแค่ชุดเดียวเอง ประมาณนี้ แต่อย่างอื่นเขาให้เรา2อ่ะ แต่แปรงสีฟันเขาให้เรา1อ่ะนะโอเค conditioning shampoo นะคะ มีแชมพูให้ มี cotton bud ให้ 2 ชุด shower cap เขาให้เราตั้ง2ชุดแน่นะ ไป 4-5 ดาวบางทีเขาให้เราชุดเดียวเอง ทุกอย่าง2ชุดหมด ยกเว้นแปรงสีฟันนะจ๊ะ ประมาณนี้ ให้เยอะให้เยอะพอสมควรนะคะ ห้องนอนดูน่ารัก ดูน่ารักแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสีสันแล้วมันดูแบบน่านอน เป็นห้องที่แบบว่าเข้ามาแล้วมันดูมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นสาวๆน่าจะชอบนะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้เราสองตู้ คนละฝั่งเลย ที่นอน เขาทำไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวฐานรองที่นอนน่ารักเนาะ แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวเตียงไปเลยอ่ะ ต่อไปเลยอ่ะ ดูน่ารักดีประมาณนี้ หมอนน่ารักเชียว ลองกดดูนะ ว่าจะสบายไหม มันแน่นๆนะ มันแน่นๆ มันไม่ได้ถึงขนาดนิ่ม แต่ต้องลองนอนดูอะค่ะ แต่ผ้านิ่ม ผ้าโอเคเลย โอเค ใช้ได้เลย มี daybed ด้วย แล้วก็มีเก้าอี้ เหมือนกับนั่งเล่นอะนั่งอยู่ตรงโซนสระ แล้วก็มี โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ นิดนึงเนาะ มันอาจจะผ่านการใช้งานมายาวนาน มันก็เปิดนิดนึงนะ เอาไว้นั่งเล่น นั่งดู หรือว่านั่งพักจากว่ายน้ำ มีราวตากผ้าให้2ราวเลย เห็นปะ บอกแล้วว่าเหมาะกับการมาเป็นกลุ่มนะ แต่สระว่ายน้ำเขาโอเคมากเลยนะ น่าเล่นนะคะ มันมีเป็นจากุชชี่ด้วยอ่ะ อันนี้คุณตากล้องดูสิ เป็นจากุชชี่ โอเค มีไฟสระอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยเลยอะค่ะ แต่ที่สวยมากๆเลยก็คือนู่นเลย ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวเราจะต้องได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกแน่นอนล่ะ น่าจะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกแบบว่าสวยมาก มองออกไปเห็นทะเลไกลๆอ่ะ สวยมากเลย เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีทัศนียภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ที่เหมือนเป็นเพดานตึกอ่ะ ที่มันค่อนข้างแบบเป็นตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มาสนใจ หรือเป็นไอ้พวกดินโคลนหรือภูเขาที่ไม่ค่อยสวยงามตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่สนใจเรามองไปไกลๆอ่ะ ก็ถือว่าได้พักสายตานะ โอเคมากเลย สบายอ่ะ แต่ตอนนี้กำลังเอาหน้ารับแดดตะวันตกเต็มๆเลย ตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะ คิดว่าคงน่าจะสวยน่าดูเหมือนกัน อันนี้ปลื้มเหมือนกันนะ กับที่นี่ สมกับที่ใจหายใจคว่ำกับการขับรถขึ้นมา มันน่ากลัวจริงๆ ใครขับรถไม่แข็งนี่ไม่ไหวนะ <laughs> คงไม่ได้อะค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ไปพักโรงแรมที่เป็นเนินเขามานะคะ อันนั้นเราไปพักที่อมาทารา อันนี้เราเลือกคือใกล้ๆกันอมาลา แล้วลักษณะของมันก็เหมือนกัน เพียงแต่ดาวอ่ะมันต่างกันแค่นั้นเอง ที่นี่ก็เป็นเนินเขาเหมือนกัน แล้วสภาพแวดล้อมก็คล้ายๆกันเลย มันเป็นต้นไม้เยอะ แล้วก็เป็นเนินเดินเหนื่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นพอเรามาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่า management ของโรงแรมต่างๆ เหล่านี้แพงนะ การที่เขาจะรักษาโรงแรมเอาไว้เพื่อให้ นักท่องเที่ยวมาใช้บริการเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราคิดว่าโรงแรมแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาเก็บเนี่ยสมราคาไหมสมกับค่า service ที่เขาต้องให้เราไหมสมกับค่า management หรือค่าเขาเรียกว่าอะไรซ่อมบำรุงส่วนต่างๆของโรงแรมไหมเพราะว่าตอนนี้โรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยปิดตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือกระบี่หรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งกระบี่ที่ส่วนมากเขารับนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาปิดตัวไปเยอะเหมือนกันแม้กระทั่งภูเก็ตเองโรงแรมเล็กๆเนี่ยเท่าที่เราคุยมาเนี่ยกับน้องที่เขาทำงานอยู่เนี่ยก็คือปิดตัวเหมือนกันบางโรงแรมก็ลดคนลงไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยการที่สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรายังรับนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้เพราะฉะนั้นคนไทยเรานี้ต้องออกมาช่วยกันก่อนมาเที่ยวมาช่วยอุดหนุนมาทำให้ธุรกิจโรงแรมธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยอยู่รอดอยู่ได้แล้วก็เปิดได้ต่อไปนะคะอ้าวยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันอย่าลืมติดตามเพจคืนนี้นอนนี่นะด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ